สองสาม ว้าว
ว้า
ว้าว
ว
มัน work ด้วย
Brianna's Secret Club.
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาทดลองเป่าลูกโป่งจิ๋วด้วยเมนทอสและก็โค้กนะคะนี่เรามีแขกรับเชิญ Professor Daddy นะคะ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ Professor Daddy ก็จะมาช่วยหนูมาทดลองอันนี้นะคะเพราะว่ามันมีหลายอันแล้วก็มันจะยากนิดนึงก่อนนะคะเราจะมาเป่าลูกโป่งธรรมดานะคะด้วยเมนทอสและก็โค้กนะคะ ไว้ <laughs> ก็จะมาแกะเมนทอสนะคะ เอากี่อันดีไหมคะกี่อัน
5-6 อัน 5
โอเคค่ะ มาเริ่มทำการทดลองแล้วนะคะ ก่อนเดี๋ยวเราก็จะต้องใส่อย่างนี้ แล้วก็เอาขึ้น
ว้าว
Daddy
Oh my goodness
Professor Daddy <laughs> ช่วยด้วย
<laughs> ว้า
ว้า
ว
ว
มันขึ้นไปในนั้นด้วยนะคะ มีเสียงด้วย
<laughs>
<laughs> สุดยอด
โอ้โห Amazing นะคะ
มีเสียงด้วยเหมือนการทดลองจริงเลย
Daddy ถือให้หน่อย
<laughs>
อืม มี ของเมนโทส
เหลืออีก2อัน
เอาลงเอาลง
ว้าวสุดย้อด
เสร็จแล ว
เดี๋ยวลองเขย่า
โอเค
อันนี้นะคะสำเร็จนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และตอนนี้เราจะมาลอง อันที่สองนะคะ
Balloon is full of carbon dioxide.
ทดลองที่สองนะคะก็คือเราก็จะมาเป่าลูกโป่งจิ๋วนะคะเริ่มกันเลย
เมนโทสสี่
เรามีสีเมนทอสนะคะ เราก็จะมาใส่
เตรียมตัวนะ
หนึ่ง สอง สาม
ว้าว รู้สึกว่าเมนทอสมันจะน้อยไปนะคะ ไม่พอแล้วเราต้องใส่เมนทอสเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวลอง
ว้าว <laughs> คว่ำก็ได้ค่ะนี่ ว้าว สุดยอด
เดี๋ยวลองบีบ
นี่ บอลลูนน้ำของเรานะคะ แต่ไม่ใช่น้ำ ต้องเรียกว่าบอลลูนโค้กค่ะ
ใช่ค่ะ
บอลลูนโค้ก
เฮ้
<laughs>
เมนโทส <laughs>
ว้าว ว้าว พระโอ้โห ว้าว <laughs> โอ้ ว้าว นะคะ ตอนนี้เราไปทำการ ดัดแปลงนะคะ หัวของลูกโป่งน้ำนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ ยัดเข้าไปในขวดโค้กนะคะ เรามาลองทดลองกันเลยค่ะว่า วิธีนี้จะ work ไหม
เราจะมาลองใหม่นะคะว่าคราวนี้ มันจะ work หรือเปล่า
Dos หก
พร้อม ไป
หนึ่ง สอง สาม
เย้
เย้ มัน work แล้วนะคะ
สุดยอดไปเลยค่ะ เราก็เป่าลูกโป่งได้ด้วยโค้กเหมือนกันนะคะ โค้กกับเมนทอสค่ะ เพื่อนๆลองไปทำที่บ้านกันดูนะคะ
ใช่ค่ะ โอ้
Okay, almost.
โอ้โหเยอะมาก ใหญ่มากเลย โอเค ว้าว เย
Yay!
้ สุดยอด
โห อันนี้ใหญ่มาก
ไหนคะ ขอดูหน่อย โอ้โห โค้กเต็มเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทดลองใหม่แล้วก็ดูว่ามัน work หรือเปล่า เราได้โค้กอันใหญ่กว่านะคะ เราจะได้สกรู
โอเค
โอเค เปิดเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
โอเคเตรียมตัวนะคะ 1 2 3ว้าว
ว้า
ว้าว
ว
มัน work ด้วย
มัน work เย
มัน work เย้
เย้
้
โหมัน work ก่อนหนูนึกว่ามันจะไม่ work นะคะ แต่ว่ามัน work
ยอด
สุดยอดไปเลยนะคะ
ใหญ่มากคราวนี้
เดี๋ยวเราจะมาเอาออกก่อนนะคะ
ว้าว You got to check it. ว้าวเยอะเลยค่ะ
โห คราวนี้มันเย็นจีเลย
โอ้โหเย็นมากเลย
เย็นไหม บอลลูนไฟ บอลลูนไฟ เย้ เย้ ไป Daddy ยอม Daddy ยอมว้าย ว้าย
ลองอันนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยมัน work และก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้หนูกับ Professor Daddy ทำอะไรแบบว่าสนุกสนุกอีก อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ บ๊ายบาย